อ๋อ กินฉี่อะนะ
เออ
มันเป็นเชิงจิตวิทยาแบบไหน
เออ
อ่า
สี่เจ็ดแก้ว
ใช่เจ็ดสิบเอ็ดแก้วเลยนะ
อ๋อ
เพราะว่าเจ็ดสิบเอ็ดล้านไงเขาก็เลยแบบเหมือนกับว่าเล่นคำนิดนึง
ไม่หาว่าเขาโกงเจ็ดสิบเอ็ด
มันเป็น
อ่า
ล้าน
จิตวิทยาเชิงสกปรก
เออ
เอานี่เลย
เออแดกเยี่ยว
ทนายตั้มเนี่ยเขากำลังใช้ defense mechanism
พี่วิทย์ป่ะ
ไม่ได้ดูเลย
เชิงไอ้นี่เชิง
ใช้อะไรนะ
ไม่ได้ดูเลยดูซีรีส์วันนี้ไปส่งงานกลับมาอ้าวโดนแล้วเหรอ
ใช้อะไร mechanism วะ
เอองงเหมือนกันใช่โดนรวบ
mechanism แล้วไปไหนล่ะ
อะไรอะไร mechanism วะ
ไม่ผมไม่รู้คนตอบไปนู่นแล้ว
อ่ะ
mechanism ไปแล้ว
อ้าวไม่เรียนเหรอไม่ได้นั่งดิ
อะไรคือ mechanism วะ
ไม่ได้นั่งดู
อ่าคนเรียนก็ไม่รู้ไม่ได้แล้ว
นั่งดูดิไม่รู้ไม่ได้ยินเฮ้ยกินน้ำให้หน่อย
อาจารย์ อาจารย์ยังไม่รู้เลย
อยากกินน้ำโซดา
มันมีฮันเด d พัทอร่อย
เอากระเป๋าให้หน่อย
อุ้ยอันนี้รถใคร
ฮันเดพัทนะ
อยากได้
จะกินทำไม
ไม่ดีมันไม่ดีกับเด็ก
ถ้าเด็กพัดคืออะไรอ่ะ
เอาไม่กินกับเด็กเหรอ
เออ น้ำเกลือแร่ไม่ดีกับเด็ก
ทำไมอ่ะ
โซเดียมสูง
อ๋อ
ฮันเด d พัทคือน้ำน้ำเกลือแร่ที่
แม่คอแห้งเหรอ แม่
เปล่าแค่
ซ่า
น้ำน้ำอย่างอื่นไหม
อยากแค่อยาก
ๆฮันเด d พัทอร่อย กินเหนือกินเอาอร่อย
ฮะ
ใครกินพี่กิน
เออกินเอาอร่อย ไม่เหนื่อยด้วยเอออยากกินอร่อย
อ้าวเป็นไปแล้วฝากกินว่าไม่ทันหมดแต่เลือก
พูดแต่ประโยคเดิมๆแล้วมันจะได้ยินไหมล่ะนกกระเต็นอ่ะ
มัวแต่เลือกอ่ะ
งง
โอ
โอ้โห
้ กี้ข้ามปะไม่ข้ามไม่ข้ามแต่ไปแต่พี่นั่งออก
เออจริงแบงค์ยัง
เลิกแล้วไปค่ะ
มาคนมากับพี่สองเหรอ
เรา
มาเอง
อ้าวหนูนึกว่าพี่มาพี่บอลคน
อืมมาเองวันจอดรถอยู่ข้างวิชรีนางขับเข้ามา
อ๋อหนูเห็นแต่พี่วิทย์อ๋อพี่เปิ้ลขับเข้ามาก่อน
บอกลูกว่ากลับสามทุ่ม
ครึ่งบอกโลกแบบนี้บอกโลก
เปิ้ลเลือกไปแล้ว
สามทุ่มสี่สิบ
สามทุ่ม
กลับสามทุ่มนี่ไงแม่ออกจากก่อนสามทุ่มห้าสิบเก้า
สามทุ่มเออ
เออ
ก็กลับสามทุ่มไม่ได้บอกว่าถึงบ้านสามทุ่มเออ
กลับสามทุ่มไม่ได้บอกใช่ บอกกลับบอกกลับ
ดีไหมเนี่ย
พยายามจะให้ลูกนอนเร็วไง
แล้วแล้วนอนปะ
คือถ้าเราอยู่อะมันนอนเร็วเมื่อวานไปไฟนะคะไปไฟบังคับให้นอน
ก็หลับเลยแล้วตื่นเช้าไหม
อืม
ก็กินน้ำก็ตื่น
แต่เท่าเดิมแต่ได้นอนดีขึ้นไง
แต่ก็ตื่นแต่แบบ ตื่นแบบดีขึ้น ตื่นแบบไม่ค่อยงอแง ตื่นแบบไม่ต้องลากออกมาจากเตียง
อ่
เออ
มีเดียนอ่ะเออยังพอได้
า นึกว่าต้องไปแบบจริงจังหลับตาอยู่แล้วไปขยับเตียง
พรุ่งนี้มีเดียนมันซ้อมเต้นไงเฮ้ยเชียร์ลีดเดอร์โรงเรียนนะ
อืม
เชียร์ลีดเดอร์
อ๋อช่วงนี้มีกีฬาสี
แล้วถามว่าหมาม่าหนูไม่น่าลงเลยหนูอยากเป็นกองเชียร์เขานั่งตบมือเฉยๆไม่เหนื่อย
อ้าว
เชียร์ลีดเดอร์เหนื่อยค่ะ
ไม่ทันแล้วหนูสวยอะลูก
ถาม ถามปีหน้าเอาอีกไหมไม่แล้วค่ะปีหน้าหนูจะเป็นกองเชียร์
ปีหน้าหนูจะอยู่บ้านค่ะร้อน
โอ้ยปีนี้มุกก็หมดไป ปีใหม่แล้วอ่ะ
ใช่จัดก่อนไหมล่ะสิ้นเดือนนี้
ไม่ไหวแล้วฮะ
จัดก่อนสิ้นเดือนนี้
จะสิ้นเดือนนี้
เนม
เออจะสิ้นเดือนนี้
น่าเออเนมได้งานใหม่แล้วเรื่องวันที่สิบแปด
สิบแปดทำไมเริ่มแปลกๆอ่ะทำไมไม่เริ่มทำไมเริ่มกลางเดือนอ่ะ
เขารีบอ่ะ สิบห้ามันก็วันศุกร์แล้วเนมมันไม่อยากทำเรื่องของเขาสิบแปดสิบห้ามันวันศุกร์นะแล้วสิบแปดมันวันจันทร์
เนี่ยถ้าถ้าเหมือนกับเดือนก็คือแค่คน
แค่ครึ่งไง
คน แค่ครึ่งหนึ่ง
เขาเขาไม่ได้คิดจำนวนวันเหรอ
ปกติเขาคิดตามจำนวนวัน
ไม่รู้เหมือนกันก็มันก็น่าจะแบบเกือบครึ่งพอดีละมั้งแต่ไม่กลัวขับไปกับ
โหดมากรถก็ติดไหม
สงสารกัน
BTS แทนไหม
มันไม่
ที่ใหม่นี่ไกลกว่าเนาะ
ไม่งั้นนั่ง BTS แทนดีกว่าปะ
ใช่ไกลกว่ามัน
นี่ไงนี่คือฮันเด
เงินเดือนมันสูงแล้วไงพี่เปิ้ลถ้าไปทำแถวเนี้ยมันไม่ได้มันต้อง
d คัท
อืมใช่
ในเมือง
อันนี้คือฮันเด
ต้องเข้าเมือง
d คัท
ตกใจ
เฮ้ยมันไม่มีไอ้นี่ว่ะสิงส้ม
อร่อย
อ๋อเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้แทนได้ปะ
ได้
มันมีแต่สิงแดงอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าเอาเปล่า
เอ้าคือเพื่อนเห็นเพื่อนจะอยากกินไหมเนี่ย
สิงฟองไม่มีเหรอ
ไม่มีสิงใหญ่เหรอสิงใหญ่
สิงฟองไม่มีถ้าสิงฟองมีมาแล้ว
แกะให้หน่อยดิแกะไม่ได้
ไม่มีสิงใหญ่เหรอ ใหญ่
แต่เต้นบอกกันสลับกันแกะสลับกันเปิด
มันรสชาติเหมือนยา น้ำแก้ไอซาตา
เนี่ยนะ
น่าจะอร่อย
อร่อยดี กินเพราะไปถ่ายงานแล้วเขาสนับสนุน
อ๋อ
อืม
เออกินกี่ขวดก็ได้
วันนั้นน่ะ ที่คอร์ดกาญจนาพี่ตีมาแจก พี่ดิดนี่แบบนกเปิ้ลพี่อยากชิม พี่ดิดพี่ดิด
อร่อยปะ
ไม่รู้ไม่ได้กิน
อ่าไม่ไม่ได้กินกับเขาอ่ะ
เขามาให้ชิมแหละ แต่เป็นสีอื่น สีเหลือง
สีเหลืองไม่อร่อย สีขาวอร่อยสุด
สี
แนะนำเครื่องดื่มแทนที่จะไปสารฝากขันนะ
อะไรนะ
ดีไม่ทำน้ำมาก่อน
ฮะได้บ้าก็นำน้ำใส่
ได้เอาน้ำเปล่า น้ำอย่างอื่น
ตะกี้จะซื้อชานมเข้ามาอยู่แล้วคือลืมปิด
ช่วงนี้ฮอนได้ยาดองอย่าเพิ่งไปกินเลยพี่ เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาล
เอาไว้ตรงนู้นนี้กินอยากกินอยากกินนิดเดียว
คืออยากกินนิดเดียว
ตอนนั้นซื้ออ่ะเซนกินหมดเลยเขากินสองคนขับรถมาปื๊ดปื๊ดแล้วก็ที่เหลืออีนี่กินไอเนี่ยอะไรวะท็อฟฟี่นัทอะพี่เปิ้ลที่ของกินลิ้นจี่
โอ้
ทอฟฟี่นัทลาเต้
เออหอมมากเลยอ่ะ
กินทุกปี
กลิ่นเหมือนไอติมลิ้นจี่ในเซเว่นเลย
ติดเชื้อเนี่ยสองคนเนี้ย
ไปกินเนี่ย เดี๋ยวเลิกปุ๊บไปสั่งเลย
โอ้โหกินตอนนี้เหรอ
ทอฟฟี่นัทลาเต้ extra whip โอ้โห
นอนหลับเหรออ๋อเอาแบบนี้ใช่ไหมอีแคปใช่ไหม
รอรอ อันเนี้ยเหรอเขากินปกติ
ฮะ
กินกาแฟตอนคืนนะ
อืมไม่ไม่เดี๋ยวมันก็นอนกินได้เดี๋ยวก็นอนได้
กินก็นอนปกตินอนเวลาเดิมกาแฟทำอะไรกูไม่ได้แล้ว
อันนี้อันนี้ไม่กินละ
แต่ว่าถ้าหยุดกินกาแฟไปสักประมาณสามวันแล้วจะนอนหลับสนิท
อันนี้ อันนี้ไม่กินกาแฟแต่หลังๆมานี่กินทุกวันเลย
หรอ กินแล้วมันชอบนอนกัดฟันถ้ากินเยอะเกินเกินสามแก้วไม่งนอนกัดฟันทุกคืนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าใส่ที่สนับกัดฟัน
หรอ
เหี้ยนะ
ไปไปหาทันตกรรมให้เขาทำที่
เป็นการแก้ปัญหาที่ไปลาย
อ่าแทนที่มันจะเลิกกินเปล่า
ครอบฟันไว้ไม่ให้กัดฟัน
แม่งไปทำที่ที่ครอบฟันมาแล้ว
ก็กัดฟันไปก็กินได้กัดฟัน
หรอเป็นเพราะกาแฟเหรอ
กาแฟมีส่วน
นั่งรถนะ
สารกระตุ้นไง
แต่เขาบอกว่ากัดฟันมันเกิดจากความเครียดด้วยนะ
สมองกับสารกระตุ้น
เออเออมันเครียดด้วยป่ะ
ใช่
อย่างเด็กๆอย่างเงี้ยอย่างพวกโคนิคอะไรเงี้ยมีช่วงหนึ่งนอนกัดฟันเว้ยไปปรึกษาหมอหมอบอกว่ามันแบบเป็นประสาทแบบเขาเรียกอะไรเป็นความเครียดในในในสมองอ่ะมันเลย
เครียดเหรอ จริงเหรอ
ออกมาให้กัดฟัน
ทำไมอ่ะ ถ้าเต้นไปนั่งนู่นมา ไม่เป็นไร
แล้วก็ไปนั่งกันสองคนจะได้ไม่รู้สึกอะไร
มานั่งที่เดิมก็ได้
ไม่เอางี้ลงมาทั้งหมดเลยไม่ต้องนั่งลงด้วยดีกว่าลงมาทั้งหมดดีกว่า
เออ
ไม่ได้เนี่ยกูนั่งแค่นั่งนี่ ออกสนามมาทีหนึ่ง
นี่ถ้าไม่ได้ไม่ได้จองคอร์ดที่นี่เปิ้ลก็ไม่ได้ตีเลยนะ
แล้วก็จะเอาอูเนกาทอนเป็น
หรอ
ยาวเออ
แล้วก็จะเอา
เอออยู่ดีวันนี้รถก็ไม่ติดเฉยเลยปกติอะหลังบ้านหนูแบบติดแต่ว่าหนูอ้อมหนูอ้อมมา
แล้วตอนแรกอะถ้าเกิดว่าแรก กูกะว่าต้องหาอูเน
อ๋อ
เออ
ก
รถไม่ติดแต่ดูหลังบ้านก็ไม่ติดแต่ว่ามันช้ากว่าประมาณสามนาทีก็เลยอ้อม
แต่ฟ้า ก็สองปีไม่ไม่ฟังก็ขายเลย
คือจริงๆอะตอนเนี้ยคือชอบอูเน
อันนี้วิ่งสายสามมาเลยปะ
แต่ปัญหาก็คือว่าอูเน
ก็ผ่านคลินิกกันตนาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
มัน
มาเลย
ไม่ต้องเสียบสาย
อ๋อ
ตรงมาเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ถึง
บลูทูธก็ได้ ก็เลยเป็นปัญหาตอนนี้คือ
เอองงมากเลยกูงงมาก
ผมมันก็มันก็
ตอนแรกนึกว่าจะแบบมาสาย
ของดีมันก็ต้องแลกอะอะไรแบบนี้ทุกอย่าง
วิ่งเส้นข้างหลังมา
แต่ว่ากูก็เลยคิดว่าถ้าเกิดกูจะซื้อตัวท็อปท็อปอะ
ลุกก็มาข้างหลังปะ
มัน
เราไม่มาบรรล
เสียบสายก็ได้เสียบไฟก็ได้ หรือไฟมันแบบตั้งโต๊ะก็ได้นะ
ก็เลยผ่านไอ้นี่ไงสายใต้กูบอกไม่ใช่กู
เป็นไอ้นี่ก็ได้
อ๋อ
เตาไปบรรลซ้าย
เป็นบลูทูธก็ได้ แต่หมื่นสอง
แต่สนามที่นี่มันเย็นดีแล้วมันไม่
ใช่กูว่าเสียบจะดี
ร้อนไม่ไหว
โอ้โห จะเหลืออะไรอะหมื่นสองอะ
มันก็ต้องดีแหละ
ไม่ได้
บอกแล้วบอกมาแล้ว
บอกแล้วเหรอ
ว่าจะยุบรวมไปซื้อแดกแอมตัวละหมื่นสอง
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เอ้ยทำไมเสียงมันต้องปลาบปลื้มกว่านี้ดิเขาจะได้ของใหม่นะเว้ย
รู้แล้วนะ
เสียงมันต้องแบบ เอ้ย รู้ราคาอะไรอย่างเงี้ย ฟังอยู่นะ อย่านะเขาฟังอยู่ อารมณ์อารมณ์อย่าไม่ได้นะ อย่าส่งน้องนะ ต้องอารมณ์ดีเข้าไว้ จะหมื่นสองสองหมื่นก็ต้องอารมณ์ดีเข้าไว้
กูอารมณ์ดีนะ แต่ปากกูคว่ำ
ก็เลยคิดอยู่ว่าว่าจะเอาเอาเอา
ความสุขเขาเป็นคนสุนทรีขนาดไหน
ไอ้เหี้ยแล้วคำถามเขาถามกูว่า เนี่ยถ้าเป็นเธออ่ะ เธอจะซื้ออันนี้หรืออันนี้กูหันไปบอกว่าเธอไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ กูรู้